สยามนี้มีเรื่องเล่าตอนที่ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด ลูกเรียนจากแม่ แม่เรียนจากลูก แรงบันดาลใจของกันและกัน ก่อเกิดเป็นความร่มเย็นของแผ่นดิน บนระเบียงพระตำหนักดอยตุง พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรรัชกาลที่เก้า และสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เคยประทับเคียงข้างกันหลายครั้ง ทอดพระเนตรอดีตเขาหัวโล้น ค่อยๆฟื้นฟูกลับมาเป็นป่าต้นน้ำ และพื้นที่ทำกินของชาวดอยตุง ทั้ง ยี่สิบเก้า หมู่บ้าน สมเด็จย่าทรงเริ่มโครงการพัฒนาดอยตุงเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ทรงเรียนรู้หลักการพัฒนาที่ในหลวงรัชกาลที่เก้า ทรงงานที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้ จังหวัดเชียงใหม่ โครงการหลวงดอยอ่างขางและกลับมาเล่าถวาย รวมทั้งโครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดา หนึ่งในดอกผลจากลูกเรียนจากแม่ แม่เรียนจากลูก ที่ต่อเนื่องมาถึงดอยตุงจนถึงปัจจุบันคือ การปลูกหญ้าแฝกกันดินทลาย แรกเริ่มเมื่อดอยตุงเริ่มสร้างทำถนน ประสบปัญหาหน้าดินทลาย เวลาฝนตก ทำให้ถนนทรุด อันตรายต่อการสัญจร สมเด็จย่าทรงปรึกษาในหลวงรัชกาลที่เก้า ลูกแนะนำแม่ให้นำเอาหญ้าแฝกมาปลูก เพราะรากของหญ้าแฝกยาวและแข็งแรงมาก ช่วยให้ดินเกาะกันแน่น พื้นที่ที่เป็นขอบถนนหรือตามหมู่บ้านต่างๆบนดอยตุง ที่มีปัญหาดินพังทลาย ก็ใช้วิธีการปลูกหญ้าแฝกยึดดินไว้ ปัจจุบันโครงการพัฒนาดอยตุง มีศูนย์พัฒนาหญ้าแฝกที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศ ซึ่งไม่เพียงส่งต่อความรู้อันเป็นประโยชน์แก่สังคมเท่านั้น หากยังสะท้อนถึงพระราชวิสัยทัศน์ และพระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่เก้า ด้านวิทยาศาสตร์ทางดิน ทรงให้ความสำคัญกับดิน และการบริหารจัดการดิน ซึ่งเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่เกี่ยวข้องสัมพันธ์กับทุกชีวิตบนโลก ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้